เวลาเรา ไม่ไปนั่งกินเหล้ากับมัน มันก็หาวิธีอื่นยัดคดี ทีนี้รู้ยัง เวลาเราไปนั่งเราไปนั่งกินเหล้ากับมัน มันก็เอารูปภาพตรงที่เราไปนั่งกินเหล้าน่ะนะ มาเป็นหลักฐานว่าเรามีพฤติกรรมสติไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ เวลาเราไม่ไปกินมันไม่มีรูปภาพหลักฐาน มันก็หาวิธีอื่น มันก็ใช้จำนวนคน ก่อกวนรบกวนบันดาลโทสะ พอเราโมโหอาละวาดไปทะเลาะวิวาทกับมัน เรามีประวัติ มันก็หาว่าเราอาละวาดโวยวาย มันก็ไม่ผิดอีก และเด็กวัยรุ่นสมัยนี้เกเรทุกคนน่ะ ทุกคนเคยเป็นเด็กมาก่อน มันเคยเกเรกันมาก่อน มันเคย ทะเลาะกันในห้องเรียนมาก่อน น่าจะรู้ พฤติกรรมแต่ละคนแต่ละคน อย่างเจ๊กเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ย พวกที่แกล้งพวกไหน พวกไอ้ปะทีปพวกไอ้ชัชวาล
มันตายแล้วฮะ
พวกไอ้นิรันดร์น่ะ ฮะ
มันตายแล้ว
ใคร
ปปปฏิบัติ
ไอ้ทีปตายแล้ว
มันตายหา เรื่อง ตรง
อ่าเป็นไรตาย
มันตายหาตายหา
อ่า แล้วแม่รู้ได้ไง
เขาบอกเขาบอก
เหรอ
มันตายหามันตายหาเกเรมันตายหา
อืม ไอ้นิรันดร์อย่างเงี้ย ขโมยของไปแล้วก็ ไปพูดกับคนอื่นหาว่าเจ๊กนู่นนี่นั่น ชิบหาย เวลาเจ๊กมีปัญหาอะไรเจ๊กก็จำเป็นต้องลงไปที่จุดเกิดเหตุตรงนั้นประจำมาทุกครั้งอ่ะ และเด็กๆสมัยนี้มันฟังที่ไหน ยึดหลักคำอะไรรู้เปล่าใน YouTube อ่ะ แล้วไงใครสน มันจะอยู่ได้แล้วที่ไหนอ่ะ พวกขับโบ๊ทขับแก๊ปบางคนก็มีปืน บางคนก็ไม่มีปืน ไอ้พวกไม่มีปืนก็โดนพวกเจ้าถิ่นที่อื่นที่ว่ามันเคยขับรถไปแล้วมันไปคอมเมนต์หน้ากัน สาเหตุเพราะว่าแย่งลูกค้ากัน แม่งก็ลวงไปฆ่ากันอีก เปิดใน YouTube ดูดิ แก๊ปสาวเนี่ยนะถูกลวงไปฆ่านะ แก๊ปหนุ่มถูกนกต่อลวงไปเนี่ยนะ ไปในถิ่นนะนะ พอขับเข้าไปในถิ่นพวกลุมฆาตกรรมหมกป่าเนี่ยนะ เหลือแต่กระดูกอยู่ในป่าเนี่ยนะ ของเจ๊กเนี่ย เจ๋งไม่เจ๋งก็คิดดู ขับแก๊ปขับโบ๊ทมีปัญหากลางถนนแล้วเจ๊กไม่เป็นอะไรเนี่ยแสดงว่า อาวุธก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเนี่ย นี่เท่ากับว่า รู้เรื่อง <laughs> รู้เรื่องเลยนะว่า เขาไม่ได้มีอะไรกับเจ๊กนะไม่เขาไม่กล้ามามีปัญหากับเจ๊กนะ เพราะว่าเจ๊กนิสัยดี เวลาพวกคนผู้โดยสารขึ้นรถอะเจ๊กยกมือไหว้ ผู้โดยสารลงเจ๊กก็ยกมือไหว้ เด็กนักเรียนที่เป็นผู้โดยสารเจ๊กยังยกมือไหว้เลย จะบอกให้ แต่มันจะมีพวกเด็กผู้ชายบางทีโอ้ย พี่ น้าคนนี้ลุงคนนี้ทำไมแม่งมีสาวขึ้นรถ สวยๆอย่างนั้นเลยวะ แม่งก็ขับรถมาเบียดมาเฉียวมาชน แม่งก็ไม่รู้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากูจะซวยแค่ไหน เจ๊กโมโหก็ลงไปตบไปเตะไปตื้อเบาอะดิ ตำรวจก็เห็นเหตุการณ์เขาดูกล้อง ในนี่อย่างเงี้ย เขาก็ไม่จับ แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่จับหรอกเพราะว่าพวกแก๊ปพวกโบ๊ทเนี่ยมันก็ตีกันกลางถนนกันบ่อย กับพวกเด็กวัยรุ่นพวกเด็กวัยรุ่นกินน้ำกระท่อมแล้วมาขับรถเบียดชาวบ้านรับจ้าง มาทำให้เขาเสียคะแนนทำให้เขาโดนระงับแอปอ่ะมันมีเยอะไอ้พวกเด็กกินน้ำกระท่อม อยากดูดกัญชาเงี้ยไม่มีเงินเงี้ยแม่งก็ไปรับจ้างเขาขับรถมาเบียดเขา ไม่มีเงินเข้าร้านกัญชาไม่มีเงินดูดกัญชาแม่งก็ไปรับจ้างเขา รับจ้างพวกวินรับจ้างพวกโบ๊ทรับจ้างพวกไลน์แมนเหมือนกันเงี้ย ที่มันไม่ค่อยมีคนขึ้นไม่ไม่มีคนไม่มีผู้โดยสารใช้บริการเงี้ย เวลามีผู้โดยสารเรียกปุ๊บเขาเปิดดูว่าเอ้ยโบ๊ทคันนี้แม่งนิสัยไม่ดีเขาก็ ยกเลิก พอยกเลิกเสร็จปุ๊บ มันไม่มีคนขึ้นมันก็โดนมันก็ไม่มีเงิน อย่างเจ๊กเนี่ยไอ้พวกรับจ้างยกเลิกเนี่ยมันก็มี เรียกทำเป็นเรียกทำเป็นเรียกรถแล้วก็กดยกเลิก ทำให้ทำให้คนเขาขับรถมารับในระยะไกลๆแล้วก็เปลืองน้ำมันเสียน้ำมัน ไม่ได้เงินมันก็มี โบ๊ทพวกนี้ตกเป็นเป้าหมาย แก๊ปพวกนี้ไลน์แมนพวกนี้ตกเป็นเป้าหมาย พอขับรถไปรับเสร็จปุ๊บ แม่งกดยกเลิก ทำอะไรพวกมันไม่ได้ด้วย มันก็อ้างว่าอ่ามันไม่ทันเวลาไม่ทัน เปลี่ยนไปขึ้นรถคันอื่น หรือแม่งก็อ้างว่ามีคนมารับประมาณนั้น เจ๊กลงหมดอะรูปภาพอะ งัดได้ทุกรุ่นนะเจ๊กอะรูปภาพหลักฐานเจ๊กอะ YouTube คราวที่แล้วเนี่ยเยอะหลักฐานเนี่ย มันก็มาบล็อกมันก็มาทำให้หมดมาตรฐานชุมชน ต้องลบไปบัญชีหนึ่งเลยนะ มีแต่กินข้าวอาบน้ำทำงาน